สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันต่อนะคะ กับวิชาคอควาย 21104 คณิตศาสตร์พื้นฐาน 8 สำหรับนักเรียนชั้นม.1/2 ถึงม.1/4 นะคะ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 14 แล้วค่ะ ออกอากาศวันที่ 21 เดือน 1 ปี 64 นะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang นะคะ เรามาดูซิการบ้านแนวโน้มของกราฟข้อที่ 1 โรงเรียนมีโครงการรณรงค์ให้นักเรียนดื่มน้ำนมให้หมดถุง โดยแต่ละวันโรงเรียนจะนำน้ำนมที่เหลืออยู่ก้นถุงมาเทรวมกัน เพื่อหาปริมาณของน้ำนมที่เหลือและแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณน้ำนมที่เหลือกับวันที่ได้ด้วยกราฟดังนี้นะ อันนี้คือปริมาณน้ำนมที่เหลือแกน y นะ อันนี้คือแกน x คือวันที่ สังเกตจากกราฟก็ดูรู้เลยใช่ไหมว่าวันที่ 1 นมเป็นไงเหลือเยอะ แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะมา ข้อ 1 จงอธิบายการเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำนมที่เหลือ วิธีทำ ครูลองไปให้ละ ในวันที่ 1 ปริมาณของน้ำนมที่เหลือจะมีมากที่สุด และลดลงมาในวันที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึงวันที่ 10 ปริมาณของน้ำนมที่เหลือยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆ แต่ลดลงไม่มากในแต่ละวัน และในวันที่ 10 ก็ยังมีปริมาณน้ำนมที่เหลืออยู่เล็กน้อย ถูกไหมคะ เห็นปะ วันที่ 10 มันยังแตะ เส้นศูนย์ได้ไหม อันนี้คือศูนย์ไม่แตะใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ามันลงมาเรื่อยๆแต่ว่ามันยังลงไม่หมดนั่นแหละ ข้อ 2 นักเรียนคิดว่ากิจกรรมการรณรงค์ดื่มนมให้หมดถุงของโรงเรียนนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่และทราบได้อย่างไร ตอบ ประสบความสำเร็จเพราะปริมาณน้ำนมที่เหลืออยู่น้อยลงเรื่อยๆ แสดงว่ารณรงค์มาได้ผลนะ ต่อไปข้อ 2 นักเรียนคิดว่ากราฟในข้อใดน่าจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสูงของมนุษย์ กับอายุตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 25 ปีได้เหมาะสมเพราะเหตุใด เขามีกอไก่ ขอไข่ ขอควาย แสดงว่าไงตอนเด็กๆเราก็ยังตัวเล็กอยู่ใช่ไหมแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆลองดูสิวิธีทำคำตอบนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของนักเรียนว่าความสัมพันธ์ระหว่างความสูงของมนุษย์ จนถึงอายุ 25 ปีมีลักษณะอย่างไร ถ้านักเรียนคิดว่าความสูงของมนุษย์เพิ่มขึ้นในแต่ละปีด้วยอัตราเร็วคงที่อาจตอบเลือกรูปกอ อันนี้ อัตราเร็วคงที่ นักเรียนคิดว่าทุกๆปีเราสูงเท่ากันหมดถูกไหม แต่ถ้านักเรียนคิดว่าความสูงของมนุษย์จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงวัยรุ่น ก็เลือกคอควาย เพิ่มรวดเร็ว ในช่วงนี้ ในช่วงวัยรุ่น ดูจากกราฟรู้เลยใช่ไหม แต่ยังไง เลือกขอไข่ได้ไหมคะ ไม่ควรตอบขอไข่เนื่องจากอะไร มีช่วงความสูงที่ลดลงซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริง อันนี้ไม่ได้ เพราะอะไร เราอายุประมาณอะไรอ่ะ 2 3 4 5 จนถึง 18 19 ส่วนใน 18 19 เราเตี้ยลงได้ไหม อันเนี้ยมันเตี้ยลง มันเป็นไปได้ไหมความเป็นจริงไม่ได้ ไม่เป็นจริงนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะสามารถตอบได้กอไก่กับคอควายแต่ขอไข่ได้ไหมไม่ได้เพราะนี่คือเรื่องอะไรแนวโน้มของกราฟดูกราฟแล้วดูจากความเป็นจริงว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ข้อ3ปูปลาและกุ้งเดินจากโรงเรียนกลับบ้านโดยปูเดินด้วยอัตราเร็วคงที่ปลาเดินโดยอัตราเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกุ้งเดินอัตราเร็วลดลงเรื่อยๆจากกราฟแต่ละรูปที่กำหนดให้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางกับเวลาทางเดินของใครจะอธิบายนี่กอไก่ ขอไข่คอควายเอามา วิธีทำยาวมากเอามา เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางกับเวลาของกราฟแต่ละรูปพบว่ากอไก่จะเพิ่มขึ้นเท่ากัน ทุกหนึ่งหน่วยเวลามีการเติมด้วยอัตราเร็วคงที่ อันนี้อัตราเร็วคงที่ ขอไข่เพิ่มขึ้นทุกหน่วยเวลาแต่เพิ่มขึ้นไม่เท่ากันถึงจุดหนึ่งจะลดลงเรื่อยๆเพิ่ม ไม่เท่ากัน อัตราเร็วลดลงขอไข่นะข้อควายเพิ่มขึ้นทุกหนึ่งหน่วยเวลาจะเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันจนถึงอัตราหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอัตราเร็วเพิ่มขึ้น เพิ่มไม่เท่ากัน แต่เพิ่มขึ้น อันนี้แต่ลดลงถูกไหมสรุปคือ กอไก่คือของปูขอไข่คือของกุ้งแล้วก็คอควายคือของปลา อันนี้คือปู อันนี้กุ้งแล้วก็ปลานะครูขอลบก่อน โอเคนักเรียนดูนะว่านักเรียนตอบถูกไหมนี่ เอาสรุปแค่นี้ก็ได้ถ้าใครไม่เข้าใจ ก็คือที่คุณครูขีดเนี่ยเขียนไป นี่โอเคนะ เผื่อใครลอกได้ไม่ทันนะคะโอเคสำหรับการบ้านก็ผ่านไปแล้วนะมาเรามาเรียนกันต่อวันนี้ 3.3 ความสัมพันธ์เชิงเส้นหน้า 164ครูขอดูเอกสารก่อนนะ โอเค 164 จากตัวอย่างความสัมพันธ์ของปริมาณ2ปริมาณอันนี้ต้องจดนะอันนี้จด 2ปริมาณที่อยู่กราฟเชิงเส้นตรงเดียวกันจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าความสัมพันธ์เชิงเส้น จดภาษาอังกฤษนี่จดเลยทั้งหมดนี่เลย ให้นักเรียนพิจารณาความสัมพันธ์ต่อไปนี้3เท่าของจำนวนเต็มจำนวน1มากกว่าจำนวนเต็มจำนวน1อยู่5ให้ x แทนจำนวนที่1แล้วก็ y จำนวนอีกจำนวน1ถูกไหม3เท่าของจำนวน1คือ 3x เป็นไง มากกว่าก็คือลบด้วยจำนวนเต็มจำนวน1ก็คือลบด้วย y เท่ากับ5เมื่อกำหนดค่า x บางค่าและค่า y บางค่าทำให้สมการ 3x ลบ y เท่ากับ5เป็นจริงจะได้ค่า x และ y ดังตารางต่อไปนี้นี่ ก็ได้ x ลบ 10 y ลบ3 5คือแทนค่าในนี้นั่นแหละ x 0 y ตามนี้เลยนะหนังสือมีนะ นำคู่อันดับที่ได้มาเขียนกราฟได้ดังนี้ครูใส่กราฟแล้วนะคู่อันดับนี้ นี่ตืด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  จะเห็นว่ากราฟที่ได้เป็นจุดเรียงอยู่ในแถวเส้นตรงเดียวกันเรียงอยู่ในแถวเส้นตรงกันความสัมพันธ์ของจำนวนเต็มทั้งสองเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้น เพราะมันเป็นแนวโน้มเป็นเชิงเส้นถูกไหม สมการของความสัมพันธ์เชิงเส้นอันนี้ก็จดนะ ที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างปริมาณ2ปริมาณจะเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรภาษาอังกฤษคือ two variable linear equation นะอันนี้คือจดนักเรียนวันนี้จะจดไอ้ตัวที่เป็นตัวเข้มๆนี่นะเพราะต้องจดเพราะมันเป็นสาระสำคัญนะ เดี๋ยวจะคุยกับชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ ต่อไป หน้า164ยังต่ออยู่นะ จะจด สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเป็นสมการที่สามารถเขียนได้ในรูปทั่วไปเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ0เมื่อ x และ y เป็นตัวแปร a b c เป็นค่าคงตัวโดยที่ a และ b ไม่เป็น0พร้อมกันนะคะ โอเค ตัวอย่าง เขาให้สมการ ax บวก by บวก c เท่ากับ0ใช่ไหม ตอนแรกมี 5x บวก y บวก3เท่ากับ0 a คือ เลข5 b คือไม่มีนะเป็นเลข1 c คือเลข3อันนี้ตรงๆเลยเนาะต่อมาข้อ2หน้า a คือเลข2หน้า b ต้องเอาลบมาด้วยนะหน้า b คือลบ3มันคือ b คือลบ3หน้า y เนี่ยแล้วก็ c คือเลข10โอเค ต่อมาตอนนี้ x ขึ้นy ขึ้นก่อนไม่ต้องสนใจดู x ก่อน x คืออะไรเอาลบมาด้วยนะเป็นลบ 1.5 y หน้า y เป็นเลข1แล้วก็ตัว c คือลบ3ต่อไป y เท่ากับลบ5ค่า a เป็น0ค่า b เป็น1เพราะว่า y หน้า y เป็น1แล้วก็ค่า c เป็นบวก5เพราะอะไรมันต้องจัดไปอยู่ในรูป y บวก5เท่ากับ0ไงแต่ x มันไม่มีไง x เป็น0อ่ะต่อไป 2x ลบ7เท่ากับ0 x หน้า x คือ a คือเป็นเลข2 y ไม่มีก็เป็นเลข0แล้วก็ตัว c เป็นลบ7อย่างนี้นะคะ ในกรณีที่กำหนดสมการเชิงเส้น2ตัวแปรในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับ0ถ้าไม่ระบุเงื่อนไขของ x และ y ให้ถือว่า x และ y เป็นจำนวนแทนจำนวนใดๆของกราฟสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนี้จะเป็นเส้นตรงที่เรียกว่ากราฟเส้นตรงนี่ก็จด สำคัญแล้วกันแต่ละอย่างเนี่ยกราฟเส้นตรงอ้าว นี่ก็จดอีกในกรณีทั่วไปเราสามารถเขียนกราฟของสมการ ax บวก by บวก c เท่ากับ0เมื่อ b ไม่เท่ากับ0โดยจัดสมการให้อยู่ในรูปที่สะดวกต่อการแทนค่า x เพื่อหาค่า y ในรูป y เท่ากับ mx บวก b นี่ก็จด เมื่อ m และ b เป็นค่าคงตัวและอาจเรียก x ว่าตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้น ในวิชาวิทยาศาสตร์มีใช่ไหม independent variable ก็คือตัวแปรต้นนะ ส่วน y เรียกว่าตัวแปรตามหรือ dependent variable ก็คือเราจะแทนค่า x เพื่อหาค่า y นั่นแหละ โอเค เช่นในการเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร 3x ลบ y เท่ากับ 5 เรานิยมจัดสมการให้ในรูปสะดวกต่อการแทนค่า x เพื่อหาค่า y ได้เป็น y เท่ากับ 3x ลบ 5 ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ครูทำยังไง ครูก็ย้าย เอา y ที่เป็นลบไปทางขวาเป็นบวก เอา 5 ที่เป็นบวกไปทางซ้ายเป็นลบ เท่ากับ y ก็แค่สลับข้างกันได้เป็น y เท่ากับ 3x ลบ 5 แบบนี้นะ จากสมการ y เท่ากับ 3x ลบ 5 เราสามารถกำหนดค่า x บางค่า และก็หาค่า y จากสมการ เพื่อสร้างตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y จากนั้นนำคู่อันดับไปทำยังไง เขียนกราฟต่อไป ทั้งหมดหน้านี้จดทั้งหน้าเลย จดทั้งหน้าเลยค่ะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยนะ โอเค ต่อไป หน้า 168เปิดตามก่อนนะ มันเยอะเหลือเกิน 168 ใช่ไหมอ่ะ ใช่ มัน 167ป่าวะ 67 อ่ะ นั่นแหละ ตามนั่นแหละอ่ะ จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ 2x บวก 3 ดูนะ วิธีทำ กำหนดค่า x บางค่าหาค่า y สมการ y เท่ากับ 2x บวก 3 อันนี้คือไม่ต้องจดนะ วันนี้เราจะทำการบ้านเลยเนาะ อ่ะ แทนค่าได้ตารางมานี้ แทน x เป็น 0 x เป็น 0 y ก็ได้แค่ 3 ถูกไหมครูลบก่อน แล้วก็ถ้าแทน x เป็น 1 2คูณ1ได้ 2 2บวก3เป็น 5 แทน x เป็นลบ1ตรงนี้นะลบ1ลบ1คูณ2ได้ลบ2ลบ2บวก3ได้ 1 อย่างนี้ เป็นการแทนค่า จากตารางจะได้คู่อันดับเป็นนี่คือค่า x นี่ค่า x นี่คือค่า y ก็เป็นคู่อันดับอะไรลบ1 1 0 3 1 5 นะคะ แล้วก็ได้กราฟของสมการ y เท่ากับ 2x บวก3เป็นดังนี้ นี่แทนค่า อันนี้คืออะไร x 0 y 3 นี่คือค่า x แกน x นี่คือค่าแกน y x 0 y 3 ต่อมาคือ x ลบ1 y 1 แล้วก็ x ลบ1 y 1 ต่อไปก็ x 1 y 5 อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เขียนเส้นตรง ขีดเส้นตรงลากเชื่อมจุด 3 จุด แล้วก็บอกชื่อสมการที่เป็นโจทย์ไปว่า y เท่ากับ 2x บวก 3 โอเคนะคะ หนังสือมีแล้วนะ ภาพนะ ตัวอย่างที่2อันนี้หน้า168สลับกันเนาะ เขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ2ลบ 2x บวก3ต่างแค่เครื่องหมายลบนะอ้าวเหมือนเดิม ทำทุกอย่างแทนค่า x เป็น0ได้เป็น y เป็น3 x เป็น2ลบ2คูณ2ได้ลบ4ลบ4บวก1ได้ลบ1ลบ4บวก3ได้ลบ1นะคะแทนเป็นลบ2ลบคูณลบเป็นบวกก็เป็น2คูณ2เป็น4ใช่ไหม4บวก3เป็น7นะ ได้คู่อันดับเป็นลบ2 7 0 3แล้วก็2ลบ1เอาไปเขียนกราฟได้แบบนี้ ดู x 0 y 3 x ลบ2 y 7 x 2 y ลบ1นะคะขีดเส้นตรงแล้วก็ใส่ชื่อสมการลงไปก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปข้อ3นะคะ มาดูต่อนะ 3.3 หน้า169ตัวอย่างที่3นะจงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ3อันนี้มาดูง่ายๆเนาะเอา แทนค่า x กับ y ได้ตารางแบบนี้ x เป็น0 y ก็ได้3 x เป็น3 y ก็ได้3 x เป็นลบ1 y ก็ได้3ไม่ว่า x เป็นอะไรก็ได้3หมดนั่นแหละเขาเขียนไปคูณดับแบบนี้ เขียนกราฟได้เป็น y เท่ากับ3เป็นอย่างนี้ แทนไป x 0 y 3อันนี้คือคู่อันดับ x 0 y ตรงนี้คือ3ต่อไป x ลบ1ตรงนี้ x ลบ1 y ก็ต้องเป็น3นะต่อไป x เป็น3ของตรงนี้ก็ได้ y ก็เป็น3ของตรงนี้ขีดเส้นตรง เชื่อมแล้วเขียนชื่อ y เท่ากับ3แสดงว่าเส้นตรง y เท่ากับ3คืออะไร ทุกค่า x ได้ค่า y เป็น3ทั้งหมดถูกไหม ต่อให้ x เป็น5เป็น6เป็น7ก็ได้3อยู่ดีนะคะ งั้นนักเรียนสังเกตนะครูจะสรุปให้แล้วนะวันนี้ เราจะเรียนตัวอย่าง3ตัวอย่าง ต่อไปสรุปหน้า170สำคัญมากตั้งใจดูให้ดีๆ จะจดอันนี้แหละ อะไรเนี่ยจากไม่ให้จงจากตัวอย่างทั้ง3ข้างต้นจะเห็นว่าสมการอยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก b ซึ่งมีค่า m ดังกราฟดังต่อไปนี้ ผมใส่กราฟแล้วนะ ค่า m อันนี้คืออะไรหน้า x คือเลข2 m เป็น2กราฟเป็นอย่างนี้ กราฟชี้ขึ้น ต่อมา หน้า x คือลบ2แสดงว่า m เป็นลบ2ชี้ลง ทิศนี้ ต่อไป อันนี้คือไม่มี x ใช่ไหมก็เลยเป็น0ก็คือขนานแกนโลกสรุป จากลักษณะของกราฟจะเห็นว่านี่ก็จดนะ เมื่อ m มากกว่า0กราฟจะเป็นลักษณะเป็นเส้นตรงทำมุมแหลมกับแกน x อันนี้เขาเรียกว่ามุมแหลม อันนี้คือแกน x นี่คือแกน y ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่ามุมแหลม นี่เป็นอย่างนี้นะมุมแหลม โดยวัดแกนจากทิศทางทวนเข็มนาฬิกาคือวัดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนส่วนอันนี้ แนวแกน x เขาวัดอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มุมป้านเป็นมุมป้าน ทวนเข็มนาฬิกาถ้า x เท่ากับ0มีลักษณะเป็นเส้นตรงหาแกน x นี่คือแกน x ยังมีใครจำได้ไหมเนี่ย x คือแกนแนวนอน y คือแกนแนวตั้งนะ ทบทวนนะคะ ต่อ สมการที่ในรูป y เท่ากับ mx บวก b เมื่อ x และ y เป็นตัวแปรแทนจำนวนใดๆแล้ว โดยที่ m และ b เป็นค่าคงตัว จะมีกราฟเป็นเส้นตรงเรียก m ว่าความชันหรือว่า slope ในวิชาวิทยาศาสตร์จะได้ใช้ต่อไปนะคะ m เรียกว่าความชันของเส้นตรง เช่นสมการ y เท่ากับ 2x บวก3กราฟเป็นเส้นตรงความชันเป็น 2 เห็นไหมหน้า x คราวนี้ y เท่ากับลบ 2x บวก3เส้นตรงที่ความชันเท่ากับอะไรลบ2y เท่ากับ 3 มีค่า x ไหมไม่มีความชันเป็น 0 โอเคนะคะ อันนี้คือจดทั้งหน้าเลยนะ ทบทวน มันสำคัญมา การบ้าน จดสรุปสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรหน้า 155ถึง156 ที่คุณครูพาสอนมาเนี่ย และจดสรุปหน้า 170 จดแค่นี้ 3 หน้า ศึกษาตัวอย่างที่1ถึง3ที่สอนวันนี้ไม่ต้องจด การบ้านอันนี้ต้องทำแล้วล่ะ คือจริงๆมันเยอะอยู่นะ แต่ถ้านักเรียนทำได้ก็ทำเลย ถ้าทำไม่ได้ทำยังไง เคล็ดลับ ลอกโจทย์แล้วก็เว้นไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เฉลยเองแหละ แต่ถ้าใครไม่ทำเลย เวลาสอบมันจะยุ่งนิดนึงแหละ มันต้องมาตามทำอยู่ดีนะ ยังไงก็ทำไปก่อนกัน โอเค แบบฝึกหัด 3.3 หน้า 172 ข้อ 1 ย่อย ให้ทำข้อ 3 5 6 7 8 นี่ตามนี้เลยนะ ข้อ 2 ด้วย ข้อ 2 ใหญ่ ให้วาดกราฟด้วยนะจ๊ะ ข้อ 3 ให้วาดกราฟ ข้อ 1 จงเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรต่อไปนี้ y เท่ากับลบ5อุ้ยอันนี้ง่ายจังเลย เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยเนาะ แต่ท่านจะอยู่ y ข้างบนก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหม อันนี้ 2 x ลบ y เท่ากับ 3 อันที่ 3 1.6 คือ x เท่ากับ6ลบ y 1.7 คือ x ลบ y ลบ7เท่ากับ0 1.8 คือ 3x ลบ 5y เท่ากับ 0 อันนี้จะยากสุดอยู่ข้อเดียว ที่เหลืออันนี้ง่าย อันนี้คือย้าย x ย้าย y มาทางขวาถูกปะ ย้าย y มาทางขวาโคตีว่าย้ายทางขวาทางนี้นะ แล้วย้าย 3 ไปทางนู้นก็จะกลายเป็น y เท่ากับ x ลบ x ลบ3ใช่ไหมนี่ ไอ้นี่ย้าย y ไปทางซ้าย ย้าย y ไปทางซ้าย ย้าย x มาทางขวา ก็ไปเป็น y เท่ากับ6ลบ x ถูกไหม ส่วนอันนี้เอาแค่ y มาทางขวาให้เป็นบวก แล้วก็เอานี้ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ x ลบ7โอ้ยง่ายจังเลย ส่วนอันนี้ทำยังไง ยากหน่อยเนาะ ก็ย้าย 5y มาทางขวาก่อน แล้วฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 3x แล้วก็เอา 5 ไปหารทั้งสองข้าง กลายเป็น y เท่ากับ3ส่วน 5x ใครอยากทำเนาะลองทำดูอย่างนี้นะ ถ้าทำไม่ไหวยังไงก็ดูเฉลยคลิปหน้าเลยแล้วกัน จงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเต็ม2จำนวนจากข้อความต่อไปนี้ ผลบวกของ4เท่าของจำนวนเต็มจำนวนที่1ให้เป็น x กับ2เท่าของจำนวนเต็มจำนวน1ให้เป็น y เท่ากับ10เป็นยังไง ผลบวกคือต้องมาทำยังไงกันบวกกันของอะไรอ่ะ4เท่าของจำนวน1ก็คือ 4x ผลบวกคือบวกกับอะไร2เท่าของจำนวนที่2คือ 2y บวกแล้วเป็นเท่าไหร่เท่ากับ10ตรงๆอย่างนี้เลยโอเคนักเรียนคะเพราะงั้นก็ต้องตั้งใจหน่อยนะเรื่องนี้ใกล้จบละอีกคลิปหน้าก็จะเฉลยแล้วก็เหลือแบบข้อเดียวก็จะเสร็จ เราก็จะสอบแล้ว ขอคิดวิธีการสอบก่อนนะว่าจะทำยังไงนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ